วันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ให้ดูมะม่วงเราค่ะ แต่ก็ร่วงเยอะนะคะ ติดเยอะแต่ก็ร่วง ยังไม่โรยเลยค่ะเพื่อนๆดูดู สวยมาก มาชมด้วยกันค่ะ แล้วก็กล้วยไม้หน้าบ้านเรานะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะ ข้างบน ร่วงเนาะ ลมแรง ก็จะร่วง สวยงามเหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็เลยอยากมาให้เพื่อนๆชมว่า นี่นี่เพิ่งจะออกนะคะ เพื่อนๆเพิ่งจะเคยเห็น กล้วยไม้ ดกมากเลยค่ะ แต่เขาชอบ กล้วยไม้ทนมาก สามอาทิตย์แล้วยังยังสดยังสวยอยู่เลยค่ะ สวยงามนะคะ จะเดี๋ยวจะให้ดู แล้วก็กล้วยไม้หน้าบ้านเรานะคะ สวยงามเหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็เลยอยากมาให้เพื่อนๆชมว่า ร่วงเนาะ ลมแรง ก็จะร่วง เลยค่ะ สวยงามนะคะ จะเดี๋ยวจะให้ดู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอากล้วยไม้มาให้ชมค่ะ กล้วยไม้เข้าอาทิตย์ที่สามแล้วนะคะ เอามาให้ชมว่า พันธุ์นี้สีนี้นะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ แปลกดีเนาะ เพิ่งจะเคยเห็น อ่ะ นี่ค่ะ ออกยังไม่หมดเลยนะคะ ยังบานไม่หมดเลยค่ะ สวยค่ะ กล้วยไม้ ทนมากค่ะ อยู่ทนมาก อาทิตย์ที่สามแล้วยังสดใสสวยงาม นะคะ ร่วงเยอะมาก จะได้กินหรือเปล่าเนาะ นำเสนอกล้วยไม้สีขาวเพิ่งจะออกนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ให้ดูมะม่วงเราค่ะ แต่ก็ร่วงเยอะนะคะ ติดเยอะแต่ก็ร่วง นำเสนอกล้วยไม้สีขาวเพิ่งจะออกนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ พันธุ์นี้สีนี้นะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ แปลกดีเนาะ เพิ่งจะเคยเห็น พันธุ์นี้สีนี้นะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ แปลกดีเนาะ เพิ่งจะเคยเห็น เลยค่ะ สวยงามนะคะ จะเดี๋ยวจะให้ดู กล้วยไม้หลากหลาย ที่บ้านปลูกไว้นะคะ นี่ก็สามอาทิตย์เหมือนกันค่ะ ดกมากเลยค่ะ แต่เขาชอบ นี่นี่เพิ่งจะออกนะคะเพื่อนๆเพิ่งจะเคยเห็น กล้วยไม้ กล้วยไม้ทนมาก สามอาทิตย์แล้วยังยังสดยังสวยอยู่ นี่นี่เพิ่งจะออกนะคะเพื่อนๆเพิ่งจะเคยเห็น กล้วยไม้ วันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ให้ดูมะม่วงเราค่ะ แต่ก็ร่วงเยอะนะคะ ติดเยอะแต่ก็ร่วง ยังสวย สวยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ กล้วยไม้หลากหลาย ที่บ้านปลูกไว้นะคะ นี่ก็สามอาทิตย์เหมือนกันค่ะ กล้วยไม้หลากหลาย ที่บ้านปลูกไว้นะคะ นี่ก็สามอาทิตย์เหมือนกันค่ะ แล้วก็กล้วยไม้หน้าบ้านเรานะคะ ร่วงเยอะมาก จะได้กินหรือเปล่าเนาะ กล้วยไม้หลากหลาย ที่บ้านปลูกไว้นะคะ นี่ก็สามอาทิตย์เหมือนกันค่ะ ร่วงเยอะมาก จะได้กินหรือเปล่าเนาะ ยังสวย สวยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ให้ดูมะม่วงเราค่ะ แต่ก็ร่วงเยอะนะคะ ติดเยอะแต่ก็ร่วง ยังสวย สวยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ กล้วยไม้ทนมาก สามอาทิตย์แล้วยังยังสดยังสวยอยู่ยังสวย สวยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆกล้วยไม้ทนมาก สามอาทิตย์แล้วยังยังสดยังสวยอยู่ อร่อยมาก นี่ค่ะข้างบน ยังไม่โรยเลยค่ะเพื่อนๆดูดู สวยมาก มาชมด้วยกันค่ะ นำเสนอกล้วยไม้สีขาวเพิ่งจะออกนะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะ นี่ค่ะออกยังไม่หมดเลยนะคะ ยังบานไม่หมดเลยค่ะ สวยค่ะ นำเสนอกล้วยไม้สีขาวเพิ่งจะออกนะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะยังสวย สวยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆกล้วยไม้หลากหลาย ที่บ้านปลูกไว้นะคะ นี่ก็สามอาทิตย์เหมือนกันค่ะ สวยงามเหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็เลยอยากมาให้เพื่อนๆชมว่ากล้วยไม้หลากหลาย ที่บ้านปลูกไว้นะคะ นี่ก็สามอาทิตย์เหมือนกันค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ให้ดูมะม่วงเราค่ะ แต่ก็ร่วงเยอะนะคะติดเยอะแต่ก็ร่วง สวยงามเหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็เลยอยากมาให้เพื่อนๆชมว่า ร่วงเยอะมาก จะได้กินหรือเปล่าเนาะ ยังไม่โรยเลยค่ะเพื่อนๆดูดู สวยมาก มาชมด้วยกันค่ะ อร่อยมาก นี่ค่ะข้างบน สวยงามเหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็เลยอยากมาให้เพื่อนๆชมว่ากล้วยไม้ทนมาก สามอาทิตย์แล้วยังยังสดยังสวยอยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอากล้วยไม้มาให้ชมค่ะ กล้วยไม้เข้าอาทิตย์ที่สามแล้วนะคะเอามาให้ชมว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอากล้วยไม้มาให้ชมค่ะ กล้วยไม้เข้าอาทิตย์ที่สามแล้วนะคะเอามาให้ชมว่า นำเสนอกล้วยไม้สีขาวเพิ่งจะออกนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ สวยงามเหมือนเดิมเนาะค่ะ ก็เลยอยากมาให้เพื่อนๆชมว่าคือยังไม่เหี่ยวยังไม่เฉา ยังสดสวยงามเลยนะคะ ได้ นี่ วันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ให้ดูมะม่วงเราค่ะ แต่ก็ร่วงเยอะนะคะ ติดเยอะแต่ก็ร่วง วันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ให้ดูมะม่วงเราค่ะ แต่ก็ร่วงเยอะนะคะ ติดเยอะแต่ก็ร่วง นี่ มีเหมือนเขาเหมือนกันนะคะ มะม่วง เพชรบ้านราช กล้วยไม้ทนมาก สามอาทิตย์แล้วยังยังสดยังสวยอยู่ ร่วงเยอะมาก จะได้กินหรือเปล่าเนาะวันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ให้ดูมะม่วงเราค่ะ แต่ก็ร่วงเยอะนะคะ ติดเยอะแต่ก็ร่วง ร่วงเนาะ ลมแรง